VT แหนมเนืองอุดรธานี
ไม่เคยกินของลาดลีอะดิ
นี่มีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
มันไม่ใช่วอลเหรอ
เฮ้ยนะเนี่ย
มันต้องอันนี้ไม่ใช่ ก็ร้าน ต้องของอันนี้แหละถูกแล้วแต่มันไม่มีเอ้ยไม่ใช่ขอโทษขอโทษอันนี้มัน
เนเล่ไม่ใช่เหรอ
ต้องไอ้นั่นเออเออขอโทษ
แอน
ไม่หรอมั้ง
ปิดกี่โมงเนี่ย
ไม่มีอยู่ โห เอาเขาที่จะเอาเข้ามา เนี่ยเอา
ใหญ่มากเลย
ครับ
เขาถูก
มาดู นี่กาแฟมีกาแฟอีกแล้ว
ทำไมเราเหมือนไม่เคยมากินพี่ไม่เคยนะ
อ้าวมีกาแฟก็ต้องกินหรือจะไปกินพันไทย
ราคาเป็นมิตรอยู่
แต่
อันนี้ลองเลยราคาเป็นมิตร
มีคนบ่นว่าอันนี้อะไรวะ หมูอะไรที่พันมันน้อยไปหน่อย
เนื้อพัน นี่ไงปอเปี๊ยะทอดเนี่ยของถูกต้องเปล่านะ
เออ
เฮ้ยมีมันต้องอย่างนี้มีชุดเล็กนี่
เขากินได้อีกนะ
เอาเปล่า
อันไหนชุดเล็ก
นี่ไงมี90เห็นไหม
อ๋อเออ
เมื่อกี้เออมันต้องอย่างนี้
อีกเพราะว่าเขา
สดก็มี ขาหมูนี่เหมือนกันเลย
อืมใช่
ครับ สามที่ครับ
สาม
ได้เลยครับ พันหอม ก็คือหมูยอใช่ไหม
พันหอมพันหอมเออที่ถูกต้องคือต้องมีอันนี้
เราอยู่ที่ VT แหนมเนือง
หมูอะไรนะ เส้นหมี่หมูย่างอ่ะ
หมูอบน้ำผึ้งมั้ง
สาขาต้นตำรับอุดรธานี
เส้นหมี่หมูย่างอ่ะ
จำไม่ได้นี่ไงหมูที่
เลย
อ๋อมันคือขนมจีนทรงเครื่องชื่อไทยอ่ะเนี่ยเขาบันบันนี้แหละใช่ไหมบัน
พันปีพันปี
ใช่ไหมบันชื่อบันอะไรเดี๋ยวไปดูในนี้
จำไม่ได้
อ๋ออันนี้เมนูไม่เยอะ
แต่ตรงไหนล่ะไอ้นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง
อะไร
ห้าไม้นี่ไงไม้เท่าไหร่วะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ห้าไม้
ห้องใหญ่มากเลย
ไม้ละ 200ชุดเล็กอะเนาะห้าไม้เท่าเดิม
ไม้ละ390
เท่าเดิมไหมเท่าเดิมแต่กินหลายอย่างไง แหนมเนือง กุ้งผัดไม่เอาใช่ปะหรืออยากกิน
ไม่อยากก็ล่ะ
ไม่ค่อยอ่ะไม่เคยชอบเลย ไม่รู้ทำไมเนี่ยแต่อันเนี้ยชอบ กินได้อีกกินได้เรื่อยๆเนี่ย
อันนั้นคืออะไรนี่เขาเออเขากินได้เอาแบบทอดเนาะ ดูดิว่าอันนี้ถูกต้องของคุณไหมคะนี่เอานี้นี่
เออเดี๋ยวเอาอันนั้นเอานี้ด้วยใช่ไหม90นะ
อืม
บั่นหอยปะชื่อมันหรืออะไรวะ บั่นหอยเนี่ย
เนี่ยเหรอ อ๋อมันคือชื่อนั้นเหรอนะ แล้วบั่นแบวคืออะไรโน
ไหนบั่นแบว
นี่บั่นแบวอ๋อ
แพนเค้กอะไร ไม่เคยกินเลยกินก็แต่แบบ
โนแล้วตรงนี้คืออะไรอันนี้แบบสดเหรอ
สด หรือจะเอามาสด
ไม่เอาแบบทอดแหละอร่อยดี เมื่อเช้ามื้อก็หมดแล้วนะ
หมดแล้วแล้วก็จะมี
ไม่มีแล้ว เออเอาแค่นี้แหละ
นี่ถ้าเขากินเขาอยากจะกิน
เออเอามาเดี๋ยวลองดูมีน้อยๆไหมเอาไม่แพงขนาดนี้ที่ไหนวะเนี่ย
ไส้กรอก ทำไมดูในนี้มันเล็กๆแต่อย่าเชื่อที่นี่ก็ได้
เออ เออเอามาเถอะเขากิน
ไม่เป็นไรเขาแฟนมันแท้ ปิยาโฮเทลมั้ง เข้าเมื่อวานป่าวะ ไม่นี่มาทีไรแม่งตะลึงทุกทีเลย
สองอะไรมีนั่นอีก ไส้กรอกอีสาน
เฮ้ยสองอันไงไส้กรอกอีกอันหนึ่งอะไรวะเอ
ไส้กรอกเออสองอันเออ กับเมี่ยง
อร่อย
เฮ้ยที่นี่ไม่มีอันที่เขากินเหรอไอ้นั่นอ่ะโอ้ไม่ได้กลับมาสั่งหรอก
ครับ ยิ้ม
อยากรู้แต่ไอ้ขนมปังอันนั้นนั่นแหละไปสั่ง